อ่าฮัลโหลครับอันนี้รับซื้อ
ครับครับ
อันนี้รับซื้อไว้เบย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าผมมีอะครับ เราให้ rate เท่าไหร่
ยันครับ
เราให้ rate เท่าไหร่ครับ
สามแสนครับผม
สองแสนนะครับ
ครับ
คือผมมีอยู่ประมาณสามอันนะ
อยู่เบลล่างเลยครับมาเบลล่างเลย
เดี๋ยว มารับได้ไหมครับพอดีว่าผมเพิ่งตีแก๊งเสร็จครับ
เราอยู่ไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมส่ง จี พี เอส ให้ครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ <laughs> โลโลอันอันนี้อันนี้รับแล้วสองแสนจริงไหมครับเนี่ยเอ้ย
อะไรนะ
โทษทีครับ ผมผมมีอะไรจะบอกครับ
อ่า
ผมมีอะไรจะบอกครับไม่ไม่มีครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มึงเดินไปมันก็
<laughs> โลขอบคุณมากเว้ยสำหรับรถไอ้ควายขอบคุณมากเว้ยสำหรับรถไอ้โง่กูได้รถขับฟรีไหวสัตว์กูได้รถขับฟรีไหวโง่นะ เอือ เอือ เออคุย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  สวย คุยอะไรคุยอะไรสัตว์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 นี่
ฮัลโหลนี้ขอเรียกแอดมินลงมาดิฮัลโหลนี้ขอเรียกแอดมินลงมาดิ
เรียกแอดมินดีครับเรียกเลยครับ เรียกเลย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 เชิญเลยเชิญเลยน้องเชิญเลยน้องเชิญเลยน้อง
ควาย
เอาว่ะมันฟอร์มวงกันอีกแล้วว่ะมันฟอร์มวงกันอีกแล้วว่ะเอาว่ะ เออ
อะไรแม่ยังเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เอาอบอุ่นเหรอไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เหี้ยอะไร
เอ อมันฟอร์มวงอีกแล้วว่ะมันฟอร์มวงอีกแล้วว่ะมันฟอร์มวงอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวโดนกูดิ
เหี้ย
โดนกูดิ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 โอ้ยโอ้ยโดนดิโดนดิโดนกูดิ โดนกูดิมึงโดนกูเด้มึงโดนกูเด้ฟอร์มวงอีกแล้วเหรอ อ่าฟอร์มวงอีกอ้าวโง่ไม่ไม่ยอมคืนไม่ยอมคืนก็โง่ไอ้ตำรวจว่ะตำรวจว่ะ
มันดามตายยัง
มึงจะเปิดไซเรนหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์แสบตาเย็ดแม่มึงจะเปิดหาพ่อมึงอ่ะ อุ้ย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 
พี่เบม
มันจัดมันจัด มันจัดหืมหืม มันจัดมันจัด ใครก็แบนกูไม่ได้มาดิมาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์ มาดิสัตว์อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนแบนแล้วว่ะ อะไรวะโอ้ อะไรวะโดนโดนแบนแล้ว แค่นี้โดนแบนโอ้